สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง digg Studio นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคมานำเสนอนะครับ ก็คือการออกแบบโลโก้นะครับ สำหรับใครที่คิดไม่ออกนะครับว่าจะออกแบบโลโก้แบบไหนนะครับ ผมขอแนะนำนะครับเว็บ canva นะครับ เป็นเว็บที่ใช้สำหรับออกแบบงานต่างๆ สื่อสิ่งพิมพ์ได้ต่างๆ หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอโปสเตอร์ เอกสารขนาด เอ สี่ โลโก้ไปสมัครงานนะครับ มีเยอะนะครับ เขามีเทมเพลตให้เลือกหลากหลายนะครับ เราสามารถมาเลือกเล่นได้นะครับ เพียงแค่เรามี Gmail นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะไม่สอนการสมัครนะครับ เพราะว่ามันใช้แค่ Gmail แล้วก็ล็อกอินผ่าน Gmail เท่านั้นเองนะครับอ่าอันดับแรกนะครับให้เรานะครับมาคลิกที่โลโก้นะครับ วันนี้ผมจะสอนในเรื่องของการออกแบบโลโก้ ใครที่แบบว่ากำลังเปิดร้านคิดโลโก้ไม่ออก หรือแบบว่ากำลังทำช่องยูทูบเบอร์อ่าแล้วก็คิดโลโก้ไม่ออกนะครับ หรือแบบทำขนมอะไรต่างๆมากมายนะครับอ่าก็ลองคลิกไปที่โลโก้ดูนะครับ มันก็จะสร้างชิ้นงานขึ้นมาให้เรานะครับอ่าจะสังเกตเห็นว่า ด้านซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นเมนูเนาะ มันจะเป็นเมนูหลากหลายเลยนะครับ เนี่ยครับ แม่แบบหรือเทมเพลตนะครับ องค์ประกอบนะครับ พวกนี้เนาะ อัปโหลดก็คือถ้าเรามีสติกเกอร์อยู่แล้วนะครับ เราสามารถอัปโหลดขึ้นมาได้นะครับ หรือไม่ก็สามารถเลือกข้อความตามใจชอบได้นะครับ สไตล์นะครับ เป็นสีนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้เลยว่าชอบเฉดสีไหน โทนสีไหนอะไรยังไงนะครับ มันก็มีแบบสีให้เลือกนะครับอ่าทีนี้ตรงเพิ่มเติมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ไม่เอาดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับการออกแบบโลโก้นะครับ พวกนี้มันใช้ได้หมดเลยนะ พวกนี้นะครับมันใช้ได้หมดเลยนะครับอ่ามันจะมีแบบฟรีสังเกตดูดีๆนะครับ ให้เราเลือกตรงที่คำว่าฟรีนะครับ นี่ครับ มันจะมีคำว่าฟรี ฟรี ฟรี ฟรีเนาะ อันไหนที่มันเสียตังค์เราก็อย่า อย่าไปใช้มันนะครับ อย่าไปใช้มัน ให้เราลองใช้ฟรีๆไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเราพอใจผลงานของเขาเราค่อยซื้อนะครับ แล้วค่อยซื้อนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ โปรอย่างนี้นี่ เป็นเสียเงินนะครับ อ่า อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมจะออกแบบอ่าโลโก้สตูดิโอของผมนะครับ ผมก็ไปเลือกเทมเพลตสตูดิโอของผมขึ้นมานะครับ อย่างเช่น เอาตัวไหนดี อ่า อ่ะขอใช้ตัวนี้ ขอใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะมีเทมเพลตขึ้นมาด้านขวามือตรงนี้นะครับ ตรง work area ของเราตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมไม่ชอบโลโก้ตรง อ่า นี้ใช่ไหมครับ ผมก็สามารถลบไปได้นะ ลบไปได้ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าองค์ประกอบนะครับ จากนั้นผมจะค้นหาในช่องนี้แหละนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า สตูดิโอ นะครับ อ่า ทีนี้มันก็มีโลโก้ให้เราเลือกอย่างหลากหลาย ถ้าใครทำช่องโลโก้ อ่า หรือ channel ที่เป็นแบบถ่ายภาพก็สามารถเอากล้องไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่มันจะมีแบบโปรกับแบบฟรีนะครับ ผมจะเลือกแบบฟรีไปก่อนนะครับ อ่า ผมจะเลือกในลักษณะของ เอาหูฟังดีกว่า ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากลงมาเลยครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะ อ่า โอเคนะครับ ตรงชื่อตรงนี้นะครับ ผมสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะ ถ้าผมไม่ต้องการนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ แบบนี้เห็นไหม อ่า ตรงนี้เปลี่ยนฟอนต์ได้นะ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามใจชอบเลยนะครับ อ่า ผมจะหาฟอนต์ที่มันสวยๆ เอาฟอนต์ประเภทไหนดีนะ คิดดูก่อนนะครับ อ่า เนี่ย แบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เพียงเท่านี้ผมก็ได้โลโก้ขึ้นมาแล้วครับ ตึงๆ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนพื้นหลังมันใช่ไหม เราไม่ เราไม่ชอบพื้นหลังมัน มันดำเกินไปใช่ไหมครับ เราก็ทำแบบนี้ครับ อ่า โลโก้ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปเปลี่ยนสีตรงนี้ครับ เนี่ยก็เป็นสีขาวแล้ว เห็นไหม อ่า ตัวหนังสือก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ถ้าอยากเปลี่ยนเนาะ อ่า ผมจะเปลี่ยนสีพื้นหลังก่อนอันดับแรก คลิกที่พื้นหลังหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เปลี่ยนสีพื้นหลังซะ เนี่ย ประมาณนี้ อ๋อ แค่นี้ก็สวยแล้ว อ่า ทีนี้ผมจะหาโลโก้อีกอันนึงมาใส่นะ อ่า เอาโลโก้ตรงนี้ดีกว่า อ่า ทีนี้นะครับ ผมจะให้ไอ้โลโก้ตรงนี้นะครับ มันอยู่ข้างหน้าสุด โดยการคลิกขวาครับ แล้วก็ นำมาไว้ข้างหน้าสุดเลยนะครับ เวลาเราคลิกเนาะ มันจะได้ไม่ทับซ้อน layer กัน นี่เพียงเท่านี้ครับ ผมก็ได้ โลโก้หรือแบรนด์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ในการออกแบบโลโก้นะครับ เราสามารถหา template อื่นได้นะครับ หา template อื่นได้ นะครับ อ่า ก็ลองเล่นดูนะครับ ก็ลองเล่นดูสำหรับการ ใช้โปรแกรม Canva นะครับ ในการออกแบบโลโก้นะครับ มันก็สวย เลยแหละนะครับ ก็อยู่ในระดับขั้นแบบ advance เลยนะครับ แต่ถ้าใครถนัดโปรแกรมอื่น อย่างเช่น Photoshop อย่างนี้ก็ดีนะครับ เราก็จะได้มีพื้นฐานในการออกแบบด้วย แต่ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็ลองใช้โปรแกรม Canva ตรงนี้ดูนะครับ อ่า เวลาการ Export นะครับ Export Export รูปนี้ออกจากโปรแกรมนี้นะครับ ให้เราไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับ กดดาวน์โหลดเลย นะครับ มันก็จะทำการ Export ตรงนี้ออกมาเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจมาแล้ว เราไม่ได้ใช้มันแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับ ตรงชื่อโลโก้ของเรานะครับ มันจะเอาไปไว้ที่ไหนสักแห่งบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็สามารถกดดูตรงนี้แล้วก็ Show in Folder ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ